หลายๆคนถามว่าควรดูหรือไม่ควรดู อันนี้ก็แล้วแต่คุณ ถ้าคุณไม่ชอบอะไรแบบนี้ คุณก็ไม่ต้องไปดูก็ได้ แต่สำหรับแกที่อย่างที่แกบอกว่า แกเป็นคนไม่ดูหนัง dark แต่ว่าเรื่องนี้รู้สึกว่ามันไม่ไกลตัวจากแกเลย คือเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่แกคุยกับแฟนแกทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเข้าโรงพยาบาล เรื่องทรัพย์สมบัติ เรื่องอะไรเงี้ย มันแกคุยเป็นผู้มาก่อนการ เราคุยกับแฟนเราทุกทุกอย่างเลยอะแล้วเราไปดูหนังเรื่องนี้ แล้วเรามองหน้ากันว่า เฮ้ย นี่มันคือสิ่งที่เราคุยกัน มันคือสิ่งที่เราคุยกันแล้วสวัสดีค่ะ เมื่อหลายปีก่อน แกดูหนังเรื่อง If This Wall Could Talk To เป็นหนัง sapphic ผู้หญิงกับผู้หญิง เขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ผู้หญิงคนหนึ่งก็จะมีอายุมากกว่าผู้หญิงอีกคนหนึ่งพอสมควร แต่วันหนึ่งผู้หญิงคนที่อายุน้อยเนี่ย เขาจากไปอย่างไม่มีวันกลับเนี่ย มันก็ทำให้ผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตที่อายุเยอะกว่านะ เขาต้องอยู่คนเดียว แต่เหตุการณ์มันก็คือ ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่อะถูกญาติของผู้หญิงที่อายุน้อยน่ะเอาไปหมดเลย มันเป็นอะไรที่แบบมันมันเศร้ามากในเวลานั้นแกก็ยังอายุไม่ได้ขนาดนี้แกดูแล้วแกรู้สึกว่ามัน dark มากเลย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แกไม่ไม่ค่อยอยากดูอะไรที่มัน dark มันเจ็บปวด มันทำร้ายจิตใจของเรา ในฐานะที่เราก็เป็นหนึ่งใน แอล จี บี ที นะคะ และวันนี้มีหนัง เฉกเช่น เรื่องนั้นอีกครั้งหนึ่งวิมานหนาม หนังไทย ซึ่งตอนแรกแกไม่คิดจะดูเลย เพราะว่า เฮ้ย เขาบอกว่ามัน dark นะ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าคนเป็นซึมเศร้าควรดูไหม หรือจะอะไรยังไง เหมือนแบบ เหมือนตอนก่อนที่มีแบบโจ๊กเกอร์มา แล้วแบบ เอ้ย คนเป็นซึมเศร้าไม่ควรดูนะ อะไรอย่างเงี้ย แบบ เราก็เลยแบบ เอ๊ะ จะดูหรือไม่ดูดีนะ เพราะว่าจริงๆแกจะไม่เสพ อะไรที่มันแบบ มัน dark อะแกประเภทสายแบบลาเวนเดอร์ ดูเราต้องมีความสุข ฉันเสพความบันเทิง ฉันต้องมีความสุข แต่สุดท้ายก็ไปดู เพิ่งไปดูมาเมื่อวานเนี้ย วิมานหนาม มันเหมือน if the wall if this wall could talk to อะ เพียงแค่เปลี่ยนจากบทบาทของผู้หญิง มาเป็นบทบาทของผู้ชาย เปลี่ยนจากหนัง sapphic มาเป็น หนังวาย เรื่องนี้เป็นหนังวาย วิมานหนามเป็นหนังวาย หนังที่มีคู่รักผู้ชายอยู่ด้วยกัน แล้วก็ร่วมกันทำมาหากิน ก่อนที่จะพูดอะไรมากไปกว่านี้ บางช่วงบางตอนมีสปอยนะคะ <laughs> บางช่วงบางตอนมีสปอย ถ้าใครยังไม่ได้ดูแล้วกลัวถูกสปอย เชิญไปดูก่อนได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่หมาย เรื่องสปอยก็มา เมาส์ฟังแล้วก็มาแบบร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ของแกปกติเนี่ยแกไม่ค่อยหมายเรื่องสปอยอยู่แล้ว แกแกดูหนังแบบไม่ต้องลุ้นตื่นเต้น แกแกเออ แกได้สปอยแกก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าใครไม่ชอบสปอยไปดูเชิญดูก่อนได้นะคะ ก็เป็นเรื่อง เรื่องของผู้ชายสองคนที่เขาแบบ ทำมาหากินร่วมกันบนพื้นที่ของผู้ชายคนหนึ่ง นะคะแล้วผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาช่วยกันทำสวนทุเรียนที่แม่ฮ่องสอน อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นความรู้ใหม่ของแกนะว่าแม่ฮ่องสอนปลูกทุเรียนได้โอเค <laughs> โอเคก็ whatever กันนึกว่าแบบอยู่แม่ฮ่องสอนจะปลูกอะโวคาโดแต่ว่าไม่งั้นมันจะไม่เป็นวิมานหนามเนาะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคปลูกทุเรียนอยู่แม่ฮ่องสอนเราบ้านเขาน่ารักมากเลยอยู่บนเนินอะไรเงี้ยแล้วก็มองลงมาก็จะเห็นสวนทุเรียนที่กำลังออกดอกออกผลคือแบบอยู่กันมาห้าปีแล้วอะแล้วก็ร่วมกันทำมาหากินที่ดินเป็นที่ดินของผู้ชายคนนี้แต่ผู้ชายคนนี้เข้ามาร่วมกันทำมาหากินในที่สุดก็ไถ่เอาโฉนดที่ดินออกมาได้ แล้วก็มีสัญญาใจต่อกันว่าโฉนดที่ดินผืนนี้เสมือนทะเบียนสมรสของเขาทั้งคู่ แกพูดว่าอะไรนะ สัญญาใจ มันคือสัญญาใจมันไม่ใช่ตัวบทกฎหมายเพราะฉะนั้นสัญญาใจเอาไว้สำหรับคุณสองคนแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่จะต้องมีคนอื่นคนรอบนอกหรืออะไรเข้ามาเนี่ยสัญญาใจมันใช้ไม่ได้ เพราะว่า เมื่อได้เมื่อได้ทะเบียนสมรส <laughs> ทะเบียนสมรสก็คือตัวโฉนดที่เขาที่เขาเปรียบเทียบว่าเป็นทะเบียนสมรสของเขาได้โฉนดมาก็เป็นชื่อของคนนี้เขาชื่อเสกสรร ยังไม่มีชื่อของอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าทองคำใส่เข้าไปแต่วันร้ายคืนร้ายเสกสรรตกต้นทุเรียน ทำให้จะต้องได้การผ่าตัดอ่ะอ่าขึ้นมาแต่ว่าการที่อีกคนหนึ่งซึ่งทองคำเนี่ยที่เป็นคู่รักเขาเนี่ย เขียนไว้ในใบที่ตอนที่พาคนป่วยเข้าโรงพยาบาลเขียนว่า สถานะ สถานภาพคือเพื่อน เป็นเพื่อนนั่นเป็นแฟนเนี้ย เพราะฉะนั้นการเข้าโรงพยาบาลแล้วเขาเลยไม่มีสิทธิ์มีเสียงในการเซ็นมอบอำนาจหรือเซ็นใดๆในการที่จะทำการรักษาต่อที่มันจะต้องไปในขั้นต่อไปได้ต้องให้ญาติสายตรงเท่านั้นซึ่งตรงนี้มันก็เคยเกิดขึ้นกับตัวแกเองเหมือนกัน ญาติสายตรงเท่านั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องโทรไปหาแม่ของของคนเจ็บเนี่ย ทีนี้มันก็มีเหตุการณ์ว่าโอ้โหบ้านก็อยู่ในถิ่นทุรกันดารก็มาก็มาไม่ทันเกิดอุบัติเหตุโน่นนี่นั่นทำให้มาไม่ทัน เพราะฉะนั้นการรักษาก็เลยไม่ไม่สามารถรักษาได้ เพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้ก็เลยต้องจากไปยังไม่มีวันกลับมาซึ่งยังเคยฟังคุณหมอท่านหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ในในในช่องช่องหนึ่งว่า จริงๆแล้วอ่ะการขออนุญาตการรักษาเนี่ยสามารถโทรไปหาได้หรือ ทำการใดๆก็ได้หรือว่าทุกอย่างอยู่ในดุลยพินิจของแพทย์ได้โดยไม่ให้แบบ ผู้ป่วยนั้นจะต้องแบบจากไปอย่างไม่มีวันกลับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟเนาะก็เรื่องของตัวบทกฎหมายหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่แต่ว่าเท่าที่แกทราบก็คือเคยเกิดขึ้นกันเหมือนกันคือแกก็มีแฟนแกเป็น แอล จี บี ที แกเคยมีแฟนแล้วก็เคยเขียนเอาไว้ทางโรงพยาบาลให้เขียนว่าให้เขียนคนที่สามารถติดต่อได้ใครที่ไปโรงพยาบาลจะทราบดีเขียนติดต่อได้ก็เขียนเป็น ชื่อแฟนและเบอร์โทรศัพท์ของแฟน เขาขอไม่รับเพราะขอว่าขอเป็นญาติสายตรงนั่นคือทำให้แกต้องเขียนชื่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วต่อมาไปอีกที่นึงแกก็เลยเขียนว่าอันนี้คือพี่สาวอะไรเงี้ยทั้งที่เป็นคนละนามสกุลกันนี่นี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ที่หนังเรื่องนี้กำลังบอกเราว่า สัญญาใจกับกฎหมายมันคนละเรื่องกัน <laughs> นะคะทีนี้พอพอผู้ชายคนหนึ่งจากไปอย่างไม่มีวันกลับ การทำงานที่เราร่วมกันสร้างสร้างครอบครัวสร้างธุรกิจของเราขึ้นมา สร้างไร่ทุเรียนขึ้นมาอย่างเงี้ย มันกำลังเกิดผลน่ะกำลังออกดอกออกผลอะไรอย่างเงี้ย ทรัพย์สมบัติทุกอย่างมันต้องตกเป็นของใครล่ะ ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่มีลูกก็ต้องตกเป็นของญาติโดยตรงนั่นก็คือ ผู้เป็นแม่เพราะฉะนั้น แฟนที่เหลืออยู่ก็ต้องดูแลรับแม่มาดูแลพร้อมกับลูกบุญธรรมอีกหนึ่งคนที่เล่นโดยอิงฟ้าอะไรเงี้ยก็รับมาดูแล แล้ว เหตุการณ์มันก็หลายๆอย่างเกิดขึ้นมาคือ คือแม่เนี่ยก็อยู่แบบ อยู่แบบชีวิตที่แบบโอ้โห ชีวิต ไม่มีอะไรเลยอ่ะรากหญ้าคือรากหญ้าสุดๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยในขณะที่ที่ ลูกชายแล้วก็ลูกเขยเนี่ยเขาทำงานมีไร่สวนทุเรียนมีบ้านอะไรที่มีห้องแอร์ด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านไม้สองชั้นอะไรก็ตามเนี่ยแต่มันก็ยังดูดีกว่ากระท่อมเพิงแล้วก็ปลูกกะหล่ำส่งกะหล่ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าโอเคสิ่งเนี้ย ควรที่จะเป็นของเขาโดยกฎหมายเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งมาว่าเออทุกอย่างเนี่ยควรเป็นของเขาเขาก็เลยรู้สึกว่าคุณแม่ก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยต้องเป็นของเขาโดยการเข้ามายึดยึดไปโดยมีลูกบุญธรรมซึ่งลูกบุญธรรมนั้นก็เปรียบเสมือนแบบคนรับใช้เลยมาดูแลซึ่งในที่สุดตอนหลังเราก็ทราบว่าลูกบุญธรรมผู้หญิงคนนั้น ชื่อหมูเนี่ยก็ ก็เป็นหนึ่งในภรรยาของผู้ตายซึ่งมันตลกมากๆตลกแบบว่าตลกร้ายตลกเจ็บปวด ตลกเจ็บปวดเพราะว่าแกไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรถ้าไม่เข้าใช้ใช้คำว่าตลกร้ายคือผู้ชายที่เสียชีวิตไปเนี่ย มีภรรยา ที่เป็นผู้หญิงเอาไว้ดูแลแม่ เป็นคนใช้เลยเอาไว้ดูแลแม่และมีมีคู่ชีวิตอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าเขาอยู่โพไหนภรรยาหรือสามีหรือใดๆก็ตามเอาไว้เป็นแรงงานโอ้มันเจ็บปวดอะมันเจ็บปวดมากอะไรตรงเนี้ยมันเจ็บปวดสำหรับใครล่ะสำหรับคนทั้งคู่ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่สุดท้ายมันก็ทำรับรู้แหละว่าผู้ชายคนนั้นเขาเป็นวายแท้ๆเขาก็รักกับผู้ชายคนนั้นจริงๆแล้วเขาก็อนุญาตให้ให้หมอเนี่ยที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเออออกไปออกไปจากชีวิตเขาได้ออกไปตั้งสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าผู้หญิงก็ไม่ได้ไม่ได้คิดจะไปไหนแต่พอผู้ชายคนนี้ จากไปอย่างไม่มีวันกลับตัวหมอก็คาดหวังเหมือนกับแม่ แม่ก็คาดหวังว่าอันนี้คือสมบัติของฉันทุกอย่างเป็นของฉันทั้งตัวเองก็ไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรเลยอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันเกิดขึ้นจริงหนังเรื่องนี้มันมีความจริงคือคือมันไม่ใช่แค่ว่า production ดีมีความ real แต่ว่ามันคือความจริงที่มันเกิดขึ้นในชีวิต ชีวิตที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าบริบทนั้นจะเป็นบริบทที่อยู่บนดอยหรือว่าอยู่ในเมืองถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันจะต้องมีแบบนี้คือ ในเรื่องของการแย่งชิงสมบัติ มันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ในเมื่อแม่เข้ามาแล้วแม่ก็เริ่ม take over ทุกอย่างในขณะที่เฮ้ยเรากับแฟนเราอะร่วมกันทำมา <laughs> แล้วยังไงอะแม้กระทั่งแหวนที่ร่วมกันซื้อด้วยกันน่ะยังเอาออกไปเลยจากมือของแฟนเราอะตอนอืมนั่นอะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นว่าแบบเฮ้ยถูก take over ไปทุกอย่างแล้วส่วนผู้หญิงหมอเนี่ย ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนลูกบุญธรรมแต่นางก็นางก็อยู่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ดูแลทุกอย่างอะทั้งแบกทั้งเช็ดเออเช็ดฉี่อะไรทุกอย่าง พร้อมที่จะเป็นลูกสะใภ้ เพื่อพร้อมที่จะได้รับสมบัติ มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสวนทุเรียนโอ้โหเวลาไปขายนี่ ออกมาทีนึงเขาตีราคาได้แบบ ประมาณสองล้านน่ะเออได้ขายได้กิโลไปส่งลงเนี่ยได้กิโลละร้อยหกสิบบาท ทีนี้มันก็เลยเกิดการแย่งชิงระหว่าง <laughs> มันก็ดูแบบว่ามันตลกร้ายด้วยเพราะว่ามันเกิดการแย่งชิงสมบัติระหว่าง เอ่อ <laughs> ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่ใช้สามีร่วมกันน่ะเอออะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นความเจ็บปวดมันเป็นความเจ็บปวดที่เราเห็นถึงมันเป็นการสะท้อนผู้หญิงก็มีความเจ็บปวด ผู้ชาย ที่ร่วมกันทำงานก็มีความเจ็บปวด ทีนี้เราลองมาดูสะท้อนตัวละคร ตัวละครของของผู้ชายที่เล่นโดยน้องเจฟเขาในเรื่องเขาชื่อทองคำ เขาทำงานเขาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขามีเพียงแค่สัญญาใจขึ้นศาลโป้ง แพ้ค่ะแพ้ราบคาบ เพราะว่าตัวบทกฎหมายไม่ได้ส่งเสริมอะไรเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเขามีความเสียใจไหมเสียใจเสียใจมาก แต่สุดท้ายอ่ะ เขาก็มีความรักใหม่คือเขาก็เขาก็เออเขาหาแฟนได้ง่ายมากขนาดเขาอยู่ใน ในป่าในดอยนะเขาก็มีแฟนใหม่ได้ไวอ่ะ <laughs> ได้ไวมากก็คือเออก็คืออย่างที่บอกแล้วคือสปอยเขาก็น้องนางเอกชื่อจิงนะเขาคือใครก็ไม่รู้ว่าคนที่แสดงเป็นจิงนะนะเราจะบอกว่าแบบน้องแบบน่ารักเวอร์มากอ่ะเออ ก็ น้องของน้องของหมูเนี่ยก็ ก็ได้เป็นคู่ผัวตัวเมียกันไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็ช่วยเหลือกัน ซึ่งในเรื่องเนี่ยคนที่คลีนที่สุดแล้วก็น่าจะเป็นน้องของหมูเนี่ยจิงนะเนี่ยคลีนที่สุดแล้วที่ทำให้ทำให้ใจของ ของทองคำเนี่ยมีความให้อภัยเพราะตอนหนึ่งตอนที่เขาไป ไปแบบเหมือนไปไหว้พระอธิษฐานอะไรกันอย่างเงี้ย เอ่อตัวของตัวของทองคำเองเนี่ย เขาก็บอกว่าแบบ เขาขอให้เขาได้อยู่สวนทุเรียนอะไรไปนานๆแต่ว่า สิ่งที่จิงนะพูดก็คือ ขอให้ ขอให้ทุกอย่างอ่ะทุกคนอยู่รวมกันได้อย่างมีความสุขอ่ะรวมถึงตัวของทองคำตัวของ แม่ตัวของหมออะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ด้วยกันนั่นก็คือสิ่งตรงเนี้ยทำให้ทำให้ตัวของทองคำเนี่ย ซึ่งซึ่งคู่ชีวิตที่จากไปแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้เขาก็ได้จริงนะเป็นแฟนแล้วเนี่ย <laughs> ไวมากเหมือนกันก็ ก็เหมือนยอมให้อภัยหมูก็เขียนว่าโอเคขอให้เราอยู่ร่วมกันเราก็คิดว่าเราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อ่านี่ก็คือวิเคราะห์ตัวละครของของ ทองคำ ในตัวของหมูที่นำแสดงโดยอิงฟ้า แกมองแกมองแบบถ้าเอาใจเราไปใส่ในตัวของหมูเนี่ยโอ้มันเจ็บปวดนะแกไม่รู้เรื่องว่าเรื่องนี้ใครควรเจ็บปวดที่สุด หมูเนี่ย ยากจนมากอยู่อยู่เป็นเหมือนแบบเขารับมาเป็นลูกบุญธรรมแต่จริงๆแล้วเหมือนแบบ ผู้ชายก็เอามาเป็นเมีย เพื่อให้ดูแลแม่ตัว แล้วแม่ตัวก็ไม่ได้พูดแบบดีกับตัวเท่าไหร่เลยอะถึงเวลาแบบอึฉี่อะไรก็เรียกมาจิกอย่างกับคนใช้เลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันมีฉากหนึ่งที่แกรู้สึกแบบ มันมันจุกอะ มันคือฉากที่แบบ เปิดตู้เย็นมาแล้วแบบมันมีก้อนหมูอยู่อะแล้วเขาก็แบบ คนมันไม่เคยได้กินเนื้อสัตว์ที่แบบ เยอะๆอย่างเงี้ยเขาเอาก้อนหมูอะมาแนบหน้าแบบแกรู้สึกแบบ เออจริงๆแล้วมีความรู้สึกคนเราอยากจะเอาใจแม่สามีอะ พาไปแบบพาไปเข้าแบบมินิมาร์ทอะเออแล้วก็ เงินตัวเองก็ไม่มีแบบแม่อยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะอยากจะให้แม่สามีได้มองมาที่เราบ้างอะไรอย่างเงี้ย พยายามซื้อโดยเงินก็ <laughs> เงินเหรียญเทออกมาแล้วนับเงินมันไม่มีอ่ะมันมีได้อยู่แค่นี้แต่ก็พยายามทำมันเลยเห็นศึกสงครามอ่ะมัน หนังเรื่องนี้ชื่อวิมานหนามแต่จริงๆมันคือสงครามหนามทุเรียนอ่ะอ่า คนหนึ่งก็พยายามเอาใจแม่ โดยการที่แบบแม่อยากทำอะไรคือเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เอาใจแม่เพราะว่าแม่เนี่ยจะเป็นผู้ที่ตัดสินเป็นคนที่ judge ทุกอย่างว่า มรดกอันเนี้ยถ้าแม่ไม่อยู่แล้วแม่จะให้ใคร หมอก็พยายามทำทุกอย่างให้แม่เห็นความดีดูแลแม่ อุ้มแม่เข็นแม่ขึ้นบ้านบ้านสองชั้นดูแลทุกอย่างในขณะที่ตัวผู้ชายทองคำเนี่ยก็พยายามทำดีกับแม่ไปซื้อรถเข็นไฟฟ้าให้แม่ ทำในสิ่งที่หมอไม่สามารถทำได้อ๋อแม่อยาก แบบอยากเกาะชายผ้าเหลืองใช่ไหมเพราะว่าตอนที่ลูกชายอยู่ยังอยู่อ่ะ เขาอยากแบบอยากให้บวชเพราะว่าจะได้เกาะชายผ้าเหลืองนี่จะเป็นลูกชายให้ พร้อมบวช ทำในสิ่งที่หมอทำไม่ได้โอ้โหเรื่องนี้แบบว่าฟาดฟันกันแบบว่าก่อนที่จะมาตบตีกันนะเขาฟาดฟันกันในเรื่องของแบบ กลยุทธ์ strategy ของแต่ละคนอะไรประมาณอย่างเงี้ยอืม ซึ่งแกก็จะสปอยไว้แค่นี้นะถ้าใครอยากดูก็ไปดูต่อให้จบนี่แกโปรยไว้แค่นี้แล้วเขาจะมีวิธีการแย่งพื้นที่ของเขายังไงหนึ่งคือคนที่ ลงทุนลงแรงมาแต่เฮ้ย วันหนึ่งมันไม่ใช่ของเขาอะแล้วยังไงอะยังไงกับอีกคนหนึ่งซึ่งซึ่งเหมือนแบบ ฉันเป็นเมียเขาอะ ฉัน <laughs> เป็นเมียเขาแล้วฉันก็ไม่เคยมีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่เคยมีอะไรเลยวันหนึ่งฉันก็อยากที่จะได้ได้ในสิ่งที่ฉันควรที่จะได้เพราะฉันเป็นเมียเขาเออประมาณอย่างเงี้ยดูแล้วก็แบบ โหมันไม่ใช่วิมานหนามนี่คือวิมานแต่ว่ามีหนามจริงๆแล้วทุเรียนเป็นผลไม้ที่ ข้างในนุ่มนวลมากเลยนุ่มซอฟต์สำหรับคนชอบกินทุเรียนนี่คือทุเรียนนี่คือความละมุนอะ ความละมุนความแบบอบอวลแบบทุกอย่างเลย แต่ข้างนอกมันคือหนามเปลือกหนามก่อนที่มันจะไปถึงความละมุนมันจะต้องฝ่าหนามออกมาให้ได้ก่อนเนี่ยรู้สึกว่าดูหนังเรื่องนี้แล้วแบบอือหือ ที่เขาบอกว่าอะไรนะบางคนพูดว่าเคมีปีศาจก็เห็นแฮชแท็กบางอันขึ้นเคมีปีศาจปีศาจจริงๆเพราะว่ามัน ฟาดฟันกันด้วยทุเรียนจริงๆเลย มันไม่ใช่แบบว่าแค่หนามทุเรียนโบ๊ะโบ๊ะเฉยๆ เหมือนตัวอิจฉาสมัยก่อน มันคือการเอาทุเรียนมาทุ่มใส่กันเลยแบบว่า โอ้โหแบบสุดๆ สุดๆ เรื่องนี้คือสุดๆจริงๆ แต่ว่าในฉากของความรุนแรงอ่ะ มันมันไม่ได้แบบทำให้แกรู้สึกแบบ มีทรมาขึ้นมาเท่ากับ เนื้อเรื่องการดำเนินเรื่องอะ ว่าใครจะบาดเจ็บมากกว่ากัน คนสองคนเนี้ย คนสองคนเนี้ย ที่ใช้สามีร่วมกันน่ะ ใครบาดเจ็บมากกว่ากัน อืมนั่นน่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ถ้าใครไปดูแล้วว่าก็สามารถที่จะมาแบ่งปันกันได้นะคะ มาแบ่งปันกันได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของแบบ ตัวบทกฎหมายสำคัญมาก เรื่องของการไปหาหมอน่ะ เราดูเราดูหนังน่ะ แล้วทำให้เราต้องย้อนดูตัวเองเหมือนกันแกมีแฟน จริงๆแล้วแบบไม่ได้สนใจเลยนะว่าแฟนเราจะเป็นชายชายหญิงหญิงหรือว่าหญิงชายแต่แต่การมีกฎหมายรองรับ ซึ่งตอนนี้ก็มีกฎหมาย สมรสเท่าเทียมเนี่ยแกว่า มันเป็นตัวสะท้อนให้เราเห็นได้จากหนังเรื่องนี้คือคือกฎหมายรองรับทุกอย่างอะกฎหมายรองรับทุกอย่าง ถ้าสมมติอะแกไม่สบายแกเข้าโรงพยาบาลแกไม่ได้อยู่กับที่บ้านหรือครอบครัวแต่แกอยู่กับแฟนอย่างเงี้ย เราเคยคุยกันแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะหนึ่ง สอง สาม สี่ซึ่งแฟนแกสามารถที่จะต้องรับรู้ตรงนี้ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยมากกว่าเรื่องเรื่องทรัพย์สินสมบัติคือการการที่จะมีสิทธิ์มีเสียงในการเซ็นเอกสารให้เราอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยเรื่องแรกเลย ก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเรื่องเนี้ย มีสิทธิ์มีเสียงในการเซ็นเซ็นเอกสารเนี่ย ชีวิตมันก็จะไม่แบบว่าโอ้โหเป็นวิมานหนามทุเรียนแบบว่าได้ขนาดเนี้ยก็คือก็คือแบบว่าเสกสรรเขาก็จะยังมีชีวิตอยู่ชีวิตเขาก็ได้รับการรักษาแล้วก็กลับมาทำ สวนทุเรียนร่วมกันแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นมาก่อนมันก็เลยทำให้แบบ อืมแล้วตามมาด้วยทรัพย์สมบัติเนี่ย ถ้าไม่ได้จดทะเบียนเราก็ต้องเขียนเป็นพินัยกรรมไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบร่ำรวยเงินทองหรือว่าแบบ มีแหวนแค่วงเดียวมีสร้อยแค่เส้นเดียวก็ตามแต่ถ้าคุณคิดว่านั่นคือสมบัติคุณก็ต้องเขียนให้ชัดเจนอะอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วพอดูเรื่องนี้แล้วมันสะท้อนมันสะท้อนชีวิตมันมีความเรียวเรียวที่ในที่นี้คือเรียวในชีวิตจริงที่มันเกิดขึ้นนะคะก็ยังไม่ได้พูดถึง production เลยอะไรเงี้ยก็ทราบมาว่า หนังเรื่องนี้ใช้ผู้กำกับท่านเดียวกับ แปลรักฉันด้วยใจเธอที่โอเอ๋วพีพีบิวกินซึ่งเรื่องนั้นแกชอบมากแล้วก็ทำได้ถึงมากพอมาทำเรื่องนี้ location ใช้อยู่แค่สอง location รู้สึกนะว่าจะเป็นที่จันทบุรีกับที่แม่ฮ่องสอน real มากหน้านักแสดงก็ไม่ต้องแต่งไม่ต้องอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยการแสดงของนักแสดงโอ้ยก็ ให้เต็มที่ การแบบ สาดกันฟาดฟันกันนี่ก็ยอมรับเลยว่า รวมถึงคนที่เล่นเป็นคุณแม่ด้วยอย่างเงี้ยเขาเล่นกันสามคนสี่คนในเรื่องนี้คือแบบ มัน มันดูแล้วมันถึงอ่าในพูดถึงในบทบาทนักแสดงแล้วนะมันถึง location ก็บ้านก็สวยมีความ real ก็คือก็ไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากความว่ามัน real real ที่หนังที่เขาทำออกมาได้ real ชีวิตที่มัน real มันเกิดขึ้นได้จริงเอ่อมันเกิดขึ้นได้จริงอ่ะแกเห็นก็อยู่เชียงใหม่เนี่ย แล้วแก เอ่อทำงานกับกับ พี่น้องที่อยู่บนดอยเนี่ยมันเห็นได้ชัดแกเห็นภาพในแกดูหนังเรื่องนี้แล้วแกเห็นภาพแบบได้ชัดเจนมากเลยว่า สิ่งแบบนี้มันมีมันมีขึ้นจริงมันมีคนที่ไม่ได้ทำงานแล้วก็รอหวังพึ่ง ลูกหลานอะไรประมาณอย่างเงี้ยรอสมบัติรอ คอยสมบัติจ้องสมบัติความไม่รู้กฎหมายความอะไรอย่างเงี้ยความเหลื่อมล้ำหลายๆอย่าง แล้วก็คิดว่าแบบคนที่ หลายๆคนถามว่าควรดูหรือไม่ควรดูอันนี้ก็แล้วแต่คุณถ้าคุณไม่ชอบอะไรแบบนี้คุณก็ไม่ต้องไปดูก็ได้แต่สำหรับแกอย่างที่แกบอกว่าแกเป็นคนไม่ดูหนัง dark แต่ว่าเรื่องนี้รู้สึกว่ามันไม่ไกลตัวจากแกเลย เราทำธุรกิจกับแฟน เรายังไม่ได้จดทะเบียน เรายังไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยถ้ามันเกิดขึ้นอะไรกับเราคือเรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่แกคุยกับแฟนแกทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเข้าโรงพยาบาลเรื่องทรัพย์สมบัติเรื่องอะไรเงี้ยมันแกคุยเป็นผู้มาก่อนการ <laughs> เราคุยกับแฟนเราทุกทุกอย่างเลยอะแล้วเราไปดูหนังเรื่องนี้ แล้วเรามองหน้ากันว่า เฮ้ย นี่มันคือสิ่งที่เราคุยกันมันคือสิ่งที่เราคุยกันและแกเชื่อว่ามันมีคู่รัก ชายชายหญิงหญิงและคู่ที่เป็นหญิงชาย ที่จะต้องประสบแบบนี้และหนังเรื่องนี้จะเป็นตัวสะท้อนและเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆคนที่จะต้องใส่ใจอะไรมากขึ้นนี่คือสิ่งที่แกแบบ ก็อยากจะมาคุยกับหนังเรื่องนี้ มากๆเออมากๆมากกับถ้าพูดถึงตัวแสดงนักแสดงอะไรก็ให้เขา เกินร้อย แต่ในความเรียลเนี่ย เต็มสิบแกก็เอาไปเลยร้อยพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆท่านไหนอยากจะแสดงความคิดเห็นหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมอะไรก็สามารถที่จะแบบ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ขอสุภาพ ขอสุภาพ หรือว่าถ้าแกตกหล่นอะไรไปเนี่ย สามารถเข้ามาได้เลย เรา เรา ยอมรับความคิดเห็น เห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็ยอมรับทุกความคิดเห็นเลย แต่นี่คือสิ่งที่แก เอ่อคิดเอาไว้ว่าเริ่มต้นเนี่ยแกเคยดูหนัง เอ่อ If This Wall Could Talk To หญิงหญิง แบบเดียวกันเลย วันนี้มาเจอวิมานหนามชายชายแบบเดียวกัน แล้วคู่ของคุณเป็นยังไง แบ่งปันกันได้นะคะผม วันนี้สวัสดีค่ะ